เรากลับเลยนะคะทุกคน ไปไกลเลย เฮ้ยลืมเปิดวิ่ง ลืมเปิดวิ่งทุกคน เราจะไปที่หอนาฬิกานะคะเฮ้ย หล่นซะละ มันมีทางขึ้นด้านหลัง Oh my god ทุก โอ้โอ้เดี๋ยวเราต้องเก็บ ทุกคนเดี๋ยวเราจะพาไป หาเจ้าตัวก็ต่อนะ ดอกไม้ได้ไปแล้วใช่ไหมทุกคน ส่วนเรามาหาเจ้าตัว เราไป ขึ้นกันเลยนะทุกคน เอะอะอะฮะ วิ่งผ่านพุ่มไม้แล้วก็เจอ โอ้ my god น้องเห็ดเราเจอน้องเห็ดเลย เจอแล้วไปกันต่อนะทุกคน ว่ายกระโดดตกใจหมดเลย โอ้ยตก ทุกคนเรามาเริ่มต่อกันเลย จะไม่ได้เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ไรติดจังเลย อัน นี้อย่าเพิ่งสิ แล้วก็ไปที่ตรงนั้น แล้วก็มาที่ตรง ไม่ติด อืมอ่ะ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  Oh my god อืม จบกันมากับ Oh my god ตกใจมากอะไรนี่อะไร ให้ฉันลงไปไม่ได้อะ แล้วเรากลับไปที่เดิมก่อนนะทุกคน เราไปกันต่อนะทุกคน ไปเลยปิ้ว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  ทุกคนจะงงใช่ไหมล่ะว่าทำไมมันไม่มีเสียง เพราะว่าถ้า เพราะว่าเราไม่ได้เปิดเสียงไม่งั้นทุกคนจะไม่ได้ยินเสียงเรา โอ้ my god เราก็ตกลงมาเป็นคนแรก ทุกคนหายไปไหนหมดเนี่ย บทสะกดเธอทำอะไร บนสกลสกลสกลกลสกลสกลสกล เออ นี่ทุกคนทำไมไม่เราทำอันนี้ไม่ได้สักทีอะ เนี่ยทุกคนมันไม่ได้ เดี๋ยวเราจะพามาตรงนี้ก่อน ไป ชุบชี แดง เหลืองเขียว นี่ ฟ้าเขียว ไปเลยทุกคน ไป เดินแค่นี้ เฮ้ย สีแดงอยู่ไหนอะ เฮ้ย สีแดงอยู่ในบ้านโอ้ my god เรางง โอ้โอ้อันนี้อะไรอะ ปุ่มอะไรอะ งง เออหล่น อืม ไม่ใช่ ไปหาอันที่สองกันเลย ไป ไปเอาสีเหลืองกันเอาคิดว่าจะตก นี่สีเหลืองก็จะอยู่ตรงลูกอม สีเหลืองกด ไม่กดไม่ได้ โอเคต่อมา สีน้ำเงิน <coughs> ต่อมาสีน้ำเงินนะคะทุกคน ต่อไปสีเขียว น้องเขียวอื้อปื้อเลยนะนี่ แต่ทุกคน แต่ทุกคนต้องจำนะทุกคน ไปเราจะกระโดดทำไม ไป โอ้ โอ้ยตกอีกสักงั้น ไม่ได้อะ เดี๋ยว อืมได้แล้ว ว้าวเจอแล้วเออเออเออ โอเค แล้วก็ได้น้องกินจูจุมาแล้วเออเออ อืม อ๋อนี่เราจะพามาหาเจ้าตัวนี้ ไปกันเลยพอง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  อืม ฉันต้องกลับมาตรงนี้ อ่า กลับมาแล้วใช่ไหม <coughs> โอ้แล้วก็มาตรงนี้ ถ้าทำมันนังกันนัง ทุกคนจะเห็นป้ายตรงนี้จุ๊บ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  ก็กดไป จุ๊บ เรียบร้อยอะก็เจอ คน นี่เดี๋ยวเราพามาเอาอันนี้ทุกคน ไปเราจะพาไป อุ้ยตกใจ ตกใจตัวเองเฉยเลย ไปเลย ว้าย ทุกคนไปต่อเลยนะ ไปกันเลย ตอนนั้นไม่คุณมีบอกนั่นแหละว้ายจะตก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  ตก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 อ้ายไม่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  งั้นเดี๋ยวเราพอแค่นี้ก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบาย เดี๋ยวพบกันใหม่นะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดติดตามให้ช่องน่ารักน่ารักนะคะ บ๊ายบาย